สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ แล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ มาชมภาพบรรยากาศแห่งการอบรม โครงการแข่งเรือปลอดเหล้านะครับ ร่วมกับเยาวชนของเราในวันนี้จะมาอบรมกันแล้วก็แบ่งกิจกรรมกันทำนะครับ ในการร่วมรณรงค์ในวันแข่งเรือปลอดเหล้าชาวอำเภอพิบูลมังสาหารครับ วันนี้ภาพจะเป็นยังไงนั้นมาดูครับ
ก็ ต่อไปเราก็จะดำเนินงานตามขั้นตอนกระบวนการทำน้ำที่เราจะทำนะคะ ก็คือต้มน้ำให้เดือดนะคะนำส่วนผสมห่อกับ ผ้าขาวนะคะ แล้วก็ต้มจนน้ำเดือดแล้วก็จะใส่น้ำตาล พอประมาณนะคะหวานพอประมาณแล้วก็เกลือเล็กน้อยเพื่อให้เกิดความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ
น้ำถั่วต้ม
นะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มเดินรณรงค์ของเราค่ะ ค่ะนะคะกิจกรรมของเรานะคะวันที่ 8 ตุลานะคะ คือ รวมกันนะเทศบาล เวลา 7 นาฬิกาค่ะ 2 ลงทะเบียนนะคะ
ก็สิ่งที่เราได้รับนะคะ ก็จะมีความสนุก ได้ความสามัคคี มีความคิดสร้างสรรค์ก็คือ ในสามหัวข้อหลักนี้คือ มันจะมาด้วยคำที่ว่า สิ่งแรกก็คือความคิดสร้างสรรค์ก็คือพี่บอมแบ่งให้ 12 คนแบ่งเป็นคู่ๆก็ร่วมกันคิดว่ามีเพลงอะไรที่เราจะนำมาเชียร์แล้วสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆที่จะมาร่วมเชียร์ในวันนั้น
กิจภายในงานนี้นะครับ ข้อ2ครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ เทคนิคการถ่ายภาพนะครับ
ข้อ9คือกลุ่ม การทำสื่อภาพวิดีโอนะครับ โดยมีพี่เอกเป็น ผู้ควบคุมในกลุ่มนะครับ กลุ่ม
ซ้อมไปซ้อมมาโอ้เป็นเลดี้กินก้อย รับได้บ่น้ออาย สไตล์ดื้อแน่จักหน่อยเลดี้กินก้อยสาวน้อยอีสานผู้สาวบ้านๆเป็นตาฮักบ่อาย